โลกดิจิทัลสมัยนี้เนี่ยก็มีรูปแบบของสินเชื่อ ที่ใครๆก็สามารถจะกู้ได้แล้ว เพราะว่านวัตกรรมวันนี้ไม่ใช้สลิปเงินเดือน ไม่มีการพิสูจน์รายได้ แต่ใช้ข้อมูลทางเลือกมาประกอบการขอสินเชื่อได้ เช่น บิลค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าประกันชีวิต หรือค่าอื่นๆที่คิดว่าจะต้องจ่ายประจำ แบบนี้ทำให้ทุกๆคนทุกอาชีพเนี่ย กู้ได้ง่ายขึ้นจริงๆ สินเชื่อดิจิทัลจากผู้ให้บริการที่หนึ่งที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน นั่นก็คือสินเชื่อ Happy Loan หรือสินเชื่อเติมสุข จาก อีออน นั่นเอง เติมสุขด้วยความพิเศษที่สามารถจะกดเงินออกมาใช้ได้ เพียงมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี อายุงานเนี่ย หก เดือน มีรายได้ที่ ห้าพัน บาท ซึ่งระดับรายได้เนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆ ฉะนั้นเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ย สามารถจะกู้ได้ง่ายขึ้น แต่ก็มีการสงวนสิทธิ์ เฉพาะลูกค้าใหม่ หรือคนที่ไม่เคยมีบัตร อีออน มาก่อนเท่านั้น ไม่ใช้สลิปเงินเดือน แต่ก็ขอดูแค่ statement ธนาคาร หก เดือน แล้วก็ใบเสร็จค่าโน่นค่านี่มาสักหนึ่งอย่าง อีออน นี่เขาจะให้วงเงินพร้อมใช้ที่ผ่อนได้ถึง หก เดือน ดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พอคุณจ่ายครบวงเงินจ่ายคืนหมดแล้วเนี่ย ไอ้วงเงินนั้นเนี่ยคุณก็สามารถจะเอาไปใช้ใหม่ได้ทันที หากว่าคุณไม่มีบัตรเนี่ย คุณก็สามารถจะกดเงินได้ โดยการใช้แอป อีออน Thai Mobile เนี่ย สแกน คิว อาร์ Code ที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือตู้ธนาคารกสิกรไทย คุณก็รับเงินสดไปใช้ได้ทันทีเช่นกัน อยากขอสินเชื่อไม่ต้องไปสมัครออนไลน์ ไปสมัครที่เคาน์เตอร์ อีออน ได้เลย สมัครง่าย สะดวก ได้เจอกับเจ้าหน้าที่เนี่ย สาขาเขาก็มีอยู่เยอะ พอไปถึงนี่บอกกับเจ้าหน้าที่เขาเลยว่าคุณมาสมัครสินเชื่อเติมสุข